อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าครับ นี่คือบุคคลที่ได้ออกมาลดเล่นตอนเช้า อืมดูนอนดูนอน ยืดขาเหรอ อืม อืม ดีใจดีใจได้ออกมาเล่นตอนเช้า ใช่ไหม ผมดีใจมากครับผมออกมาเล่นตอนเช้า ปกติมามีปล่อยนะ แต่วันนี้ป๊าปีปล่อย บีคิดถึงทอดทอดปล่อยแค่ตอนเย็น ปล่อยแป๊บเดียว แล้วทอดทอดก็ออกมาเล่นแป๊บเดียว มันไม่คุ้ม เราเจอกันน้อยเกินไป ใช่ไหม เราเจอกันน้อยเกินไปใช่ไหมหืมมันต้องออกมาเล่นตอนเช้ากันแบบนี้เนาะ จริงๆแล้วตัวก็ไม่ต่างอะไรกับคลิปแรกที่ลงนะ เพราะว่า ตัวโตขึ้นมานิดนึง สูงมานิดนึง แต่ว่าได้ความใหญ่ ใช่ไหม ได้ความมีพุง เห็นปะ แต่ว่าตัวสูงไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ ใช่ไหมครับ ผมสูงแค่นี้ใช่ไหม น้องร้องแล้วน้องอยากเล่นด้วย หืม น้องอยากเล่นด้วย น้องอยากเล่นกับหนู หืม หืม มันน่าหอม หืม <laughs> คาบอะไรนะ คาบหมวกเหรอ คาบหมวกตุ๊กตาเหรอ แล้วเขาก็คาบอย่างนี้นะ อืม แล้วเราก็พอเขาคาบใช่ไหมเราก็ มาเกาพุง นี่เกาพุงเกาพุง ชอบไหม ชอบไหมครับชอบไหมครับ <laughs> ชอบอะดูดิดูตรงหน้าเขาดิหน้าเขาเหมือนแมวน้ำเลยอะแต่ตัวเป็นฮิปโปนะทุกคนดู เป็นหมูเด้ง นี่คือ ตำนานฉายาหมูเด้งนะ เพราะว่าทอดเหมือนฮิปโปตั้งแต่เด็ก จน ปัจจุบันตอนนี้มี หมูเด้งคนก็เลยเรียกว่าหมูเด้งสอง เพราะว่าเหมือนฮิปโปมาก จริงๆถ้าเป็นฮิปโปกว่าหมูเด้งนะ <laughs> คือถ้าเกิดไปอยู่ใน ในเขาเรียกอะไรในบ่อฮิปโปก็คือเป็นลูกฮิปโปได้นะเพียงแค่ว่ายน้ำไม่ได้นะทุกคน ใช่ไหมใช่ไหม ผมคือลูกฮิปโปครับ นี่ แล้วก็อะไร อัปเดตล่าสุดไหม อัปเดตล่าสุดให้พี่ๆฟังไหม เอาไหม อัปเดตล่าสุดก็คือ ตอนนี้นะคะ ทอดทอดมีลูกแล้วนะทุกคน แล้วลูกก็เหมือนฮิปโปมาก <laughs> ลูกของทอดทอดนะคะ มีเจ็ดหน่วยนะคะ เจ็ดตัว น่ารักมาก ตอนนี้ก็เริ่มโต เริ่มที่จะแบบไปอยู่ย้ายไปอยู่บ้านใหม่กันหมดแล้ว คุณพ่อสุดหล่อของเรา อืม เหมือนเขี้ยวจริงๆ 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 ดู มีหมาจะเข้าห้อง มีหมาจะเข้าห้อง ทำไรอ่ะ ทำไร อืมทำอะไร ทำอะไรครับ เกา เกาตูดเพื่อให้อารมณ์ดีขึ้นนะ หายใจแรงอาจจะแบบว่ามีอารมณ์ฟึดฟัดบ้าง เกาตูดนี่คือหายหมดนะ อ่ะทอดทอดมา ทอดทอด หันมา อืม หันมา นั่งลง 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 อืม นอนเลย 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 อืม นอนเลย นอนเลย อืม อ้าวนอนเลย อืม อืม ชอบมาก ชั้นๆ ดู ดูชั้นๆ ชอบมากเลย เป็นชั้น เป็นชั้น ดูดู ชอบมากเลย <laughs> ไขมัน ไขมัน ไขมันหมดเลย เหมือนปะปีเลย ไขมันเหมือนปะปีเลย ใช่ไหม ไขมันเหมือนปะปีเลย พ่อพ่อพ่อทอดบอกว่า ปะปีอย่าแซวทอดทอดเยอะ ทอดทอดเขิน จะเขินเหรอคะ อืม บูเหมือนเคี้ยวมากเลยอะ ค้นพบหมาหิวหนึ่งอัตราตอนนี้ <laughs> แต่มามินกำลังเช็ดกรงให้อยู่ รอก่อนนะ เดี๋ยวปะปีค่อยไปผสมบาร์ให้นะ ดูฟันดิ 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 <laughs> น่ารักอ่ะ ถ้านอนรอ โอ้ย หิวไม่ไหวแล้ว ใช่ไหม หิวไม่ไหวแล้ว รอมามีก่อนมามีกำลังทำความสะอาดกรงให้อยู่นะ รอก่อนนะ รอก่อนนะ รอก่อนนะครับอืมโอ้โห ใครเจอแบบนี้ไม่หลงรักไม่ไหวแล้วดู โอ้โห เจอแบบนี้หลงรักนะหลงรักตายเลยอะ ใช่ไหมทอดทอด อืม อืมนานๆเขาจะเป็นอย่างนี้นะทุกคน นานๆเขาจะ เดินโอ้โหนานๆเขาจะเป็นอย่างนี้นะ โอ้โหน่ารักจังเลยลูกชายฉัน นี่วันนี้เนี่ยแหละที่เอากล้องมาถ่ายเขาเขาถึงทำนะ พี่ๆที่ดูคลิปนี้นะคะ เอ็นดูทอดทอดด้วยนะทอดทอดก็น่ารักนะ ดู ผมก็น่ารักนะครับใช่ไหมผมก็น่ารักนะครับ ผมไม่ดื้อนะครับผมแค่ซนเฉยๆ ตอนนั้นทำแบบนี้ไม่ได้เลยนะทุกคนหมายถึงว่าคลิปแรกที่ลงไปอ่ะ เขานอนอย่างนี้ไม่ได้เลยนะเขาทำอย่างนี้เราเกาเราอะไรอย่างนี้ไม่ได้เลยนะ แต่ตอนนี้ไม่เหมือนตอนนั้นแล้วนะทุกคน ตอนนี้เขาน่ารักขึ้นมาก อืมรักนะครับหมูทอด รักหมูทอดนะ รักหมูทอดนะ รักหมูทอดนะรักหมูทอดนะรักหมูทอดนะ นี่พาเข้ากรงแล้วพากินข้าวแล้วนั่งรอนะ รอ เก่งมากไม่ขูดแล้ว กินได้ เก่งมากครับ น่ารักมาก น่ารักขึ้นมาก เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะไปหาทอดทอดกัน ไปดูซิว่าถ้าเราเปิดประตูไปเนี่ยทอดทอดจะอยู่ในท่าไหน ว้าวตื่นแล้วลูกนี่มีเด็กแอบเอาม่านข้าว ชมวิวเหรอชมวิวเหรอคะ หืม ชมวิวเหรอคะ แต่ไปเอาออกนะ แล้วเราก็นอนนะ อืม ทอดทอดและ ของเล่นของเขา โอ้โหไปขี้เกียจ หืม อย่านอนนะนอนกลางวันกัน นอนกลางวันกันนะ ตอนนี้นะคะที่เข้ามาหาทอดทอดก็ เข้ามานอนกลางวันกับทอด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 จะนอนกลางวันแล้วก็ เราจะออกไปอีกทีหนึ่งไปเอาบาร์เพราะเอามาละลายนะตอนสี่โมงแล้วก็หกโมงจะพาทอดออกไปเล่นเหมือนเดิมไปทอดไปนอนกัน ถ้าเรานอนเราจะเห็นท่อๆอยู่อย่างนี้เลยนะคะทุกคน น่ารักมาก <laughs> ไม่มีปล่อยเลยนะ แล้วก็ชอบดูดมาก ไปก่อน บ๊ายบาย นี่มาแล้ว สวัสดีตอนเย็นจ้า ตอนนี้คือเราพาหมูทอดออกมา เดินข้ามถุงเท้าปะปีเลยลูก ฮะ ไม่มีอะไรค่ะปะปีเอาไปซักหมดแล้ว <laughs> ปะปีเอาไปซักหมดแล้ว ไม่มีอะไรให้น้องคาบแล้วใช่ไหม ไม่มีอะไรให้ผมคาบเลยครับ โอ้ปะปีเอาไปซักหมดเลยใช่ไหม คาบถุงเท้าก็ได้ ถูกปะ คาบถุงเท้าก็ได้ ใช่ไหมครับ ถุงเท้าก็เหมือนตุ๊กตาใช่ไหมครับ ปะปีซักให้แล้ว เดี๋ยวรอแห้งก่อน เดี๋ยวปะปีให้ก่อนนอน โอเคไหม แต่ว่าปล่อยแป๊บเดียวนะคะ ปล่อยแค่สิบห้านาที เพราะว่าตอนนี้ต่อให้จะช่วงเย็นอากาศก็เริ่มร้อนมันอบ เพราะถ้าเกิดเปิดประตูทั้งหมดเนี่ย ท่อจะวิ่งไปเล่นข้างนอกแน่นอน ก็เลยไม่ได้เปิดให้เล่นในบ้านพอ เพราะว่าร้อนอบกลัวเป็นฮีทสโตรกนะโอเคไหมครับ วันนี้ปรับแป๊บเดียวนะ วันนี้มันร้อนจริง ปะปี้เป็นห่วงหนู โอเคไหม ปะปี้เป็นห่วงหนู อากาศมันร้อนมาก บีก็ไม่อยากให้หนูแบบว่า ต้องมาทนร้อน ถูกไหม หืมจำไว้ ใครไม่รัก เรารักกัน